สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตะลอน Cop's นะฮะ แน่นอนครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เจอกันเช่นเคยครับ ทุกวันเสาร์เวลาแบบนี้ครับ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ เข้ามาแล้วตอนนี้ใครติดตามรับชมผ่านทางไลฟ์สดครับ Police ที วี by ยู ซี ไอ Media กดสั่นกระดิ่งตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ เรามีโครงการดีๆครับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นแวดวงการทำงานของจิตอาสาต่างๆนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงอาชีพพารวยนะครับในช่วงของเวลาราชการที่นอกเหนือจากการทำงานแล้วนะครับ มีเอามาส่งเสริมกันแน่นอนนะฮะ ส่วนในวันนี้ครับแน่นอนตะลอน Cop's ครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามเรื่องราวของ Safe Box ครับต้องบอกว่าใครที่เคยลงทะเบียนนะครับเป็นผู้ป่วยในนะครับกับทางโรงพยาบาลตำรวจไว้แล้ว เขาได้มีการเปิดการฉีดวัคซีนไปตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งใครที่ลงทะเบียนไปก่อนตอนต้นแล้วนะฮะปรากฏว่าในช่วงนี้เนี่ยกักตัวอยู่ที่บ้านหรือว่า ตรวจพบว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในตอนนี้นะครับก็มีรูปแบบของการทำ Home Isolation นะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขาก็มีการส่ง Safe Box นี่แหละนะครับให้กับทางผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้ที่บ้านนะครับโดยในวันนี้ครับเรามีคำแนะนำในการใช้ Safe Box นะฮะสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยโรงพยาบาลตำรวจนะครับเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้สำหรับการรักษาตัวเองแบบ Home Isolation นะครับโดยทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและก็คุณหมอนะฮะจะมีวิธีการใช้งานอย่างไร แล้วก็เมื่อได้รับกล่องไปแล้วเนี่ยจะดูแลตัวเองอย่างไรในช่วงนี้กับการทำ Home Isolation เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกนายแพทย์เอกวิทย์ ยิมสมิทปัจจุบันเป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลตำรวจ วันนี้เราจะมาแนะนำชุด Happy Set โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลตำรวจทุกท่านครับ ภายในชุด Happy Set โรงพยาบาลตำรวจจะประกอบด้วย หนึ่ง ยาต้านไวรัส ฟาวิพิราเวีย สอง ยาลดไข้พาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม สาม หน้ากากอนามัย สี่ แอลกอฮอล์เจลสำหรับล้างมือ ห้า เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว และ หก ปรอทวัดไข้ครับ ในแต่ละวันรบกวนผู้ป่วยทุกท่าน วัดออกซิเจนปลายนิ้ว และวัดไข้วันละสองครั้ง หรือหากมีอาการเปลี่ยนแปลง หายใจเหนื่อย หายใจลำบากมากขึ้น แน่นหน้าอก ควรวัดออกซิเจน และทำการบันทึกไว้ทันที โดยอาการที่ท่านต้องระวังเพิ่มมากขึ้นมีดังนี้ คือ หนึ่ง กินได้น้อยลง ซึมลง มีอาการท้องเสียถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งใน หนึ่ง วัน หรือมีอาการหายใจผิดปกติ หายใจลำบาก อาการเหล่านี้ขอให้ทุกท่านรีบประสานงาน แจ้งเจ้าหน้าที่พยาบาล ในทันทีครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ผู้ป่วยทุกท่านปฏิบัติตนตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์อย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และขอให้ทุกท่านหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า นี้ ในเร็ววันอย่างปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงมาริสาอยู่สำราญสุข กลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลตำรวจค่ะ วันนี้จะมาขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้ยาฟาวิพิลาเวีย ซึ่งเป็นยาต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันในประเทศไทยนะคะ สำหรับยาที่โรงพยาบาลใช้อยู่ตอนนี้จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ข้อควรระวังของการใช้ยาตัวนี้นะคะ ข้อแรกเลย คือระวังการใช้ในหญิงตั้งครรภ์หรือมีความเสี่ยงที่จะตั้งครรภ์ค่ะ เนื่องจากยาตัวนี้จะส่งผลเสียต่อทารกในครรภ์นะคะ และสำหรับขนาดการรักษาเบื้องต้นจะอยู่ที่ประมาณ ห้า วันค่ะ สำหรับขนาดการรักษาในผู้ใหญ่ปกตินะคะ ในวันแรก ผู้ป่วยจะได้รับประทานยา เก้า เม็ดทุก สิบสอง ชั่วโมงค่ะ สำหรับการรับประทานยาทุก สิบสอง ชั่วโมงนะคะ จะขอให้รับประทานยาตามรอบของนาฬิกาได้เลยค่ะ โดยไม่ขึ้นกับมื้ออาหาร และขอให้รับประทานยาให้ตรงเวลานะคะ ใน สี่ วันที่เหลือ ผู้ป่วยจะรับประทานยาอยู่ที่ สี่ เม็ดทุก สิบสอง ชั่วโมงค่ะ แต่สำหรับผู้ป่วยที่มีน้ำหนักตัวมากนะคะ ก็คือมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม ในวันแรกผู้ป่วยจะรับประทานยาอยู่ที่ สิบสอง เม็ดทุก สิบสอง ชั่วโมงค่ะ และ สี่ วันที่เหลือ ขนาดยาจะลดลงเหลือ ห้า เม็ดทุก สิบสอง ชั่วโมงนะคะ และสำหรับผู้ป่วยเด็กจะมีการคำนวณขนาดยาตามน้ำหนักตัวอีกทีนึงค่ะ ผลข้างเคียงเด่นๆของยาตัวนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางเดินอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียนะคะ ผู้ป่วยสามารถปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ เพื่อรับการรักษาตามอาการได้เลยค่ะ นอกจากนี้ผู้ป่วยที่มีภาวะพิเศษต่างๆนะคะ หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาในการกลืน สามารถแบ่งหรือบดเม็ดยาได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ขออนุญาตกำชับให้ทุกคนรับประทานยาติดต่อกันจนหมด ทั้งหมด ห้า วันนะคะ หรือก็คือ สิบ มื้อนั่นเองค่ะ สำหรับการตรวจเช็คอาการเบื้องต้นของตัวเองคร่าวๆนะคะ เราจะเริ่มจากการวัดอุณหภูมิของตัวเองค่ะ โดยในชุด Happy Set นะคะ จะมีตัววัดอุณหภูมิแบบดิจิตอลตัวนี้ให้มาด้วยนะคะ วิธีการใช้คือนำตัวเครื่องนะคะ ออกจากกล่องที่บรรจุไว้นะคะ จากนั้นกดเปิดเครื่องนะคะ ตรงบริเวณด้านบนของเครื่อง จะมีเสียงปี๊บดังขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวเลขที่ขึ้นบนเครื่องตัวนี้ จะเป็นค่าการเริ่มต้นของเครื่องนะคะ และให้นำบริเวณปลายของเครื่องวัดอุณหภูมิ ใส่ไว้ใต้รักแร้บริเวณกึ่งกลางของรักแร้ จนกว่าจะมีเสียงปี๊บดังขึ้นค่ะ จากนั้นนำออกมาอ่านค่าได้เลยนะคะ สำหรับการอ่านค่านะคะ ตัวเลขที่โชว์ขึ้นเป็นตัวเลขอุณหภูมิของร่างกาย สำหรับผู้ใหญ่ ถ้าตัวเลขอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา แปลว่าเริ่มมีไข้แล้วค่ะ แต่สำหรับเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กอุณหภูมิวัดได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา แปลว่าให้เริ่มเช็ดตัวน้องได้แล้วนะคะ แต่ถ้าคนไข้เด็กมีอุณหภูมิวัดได้ที่ สามสิบแปด องศา ให้เริ่มทานยาและเช็ดตัวร่วมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงพานิตาบุญเคิม กลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลตำรวจค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ยาพาราเซตามอลค่ะ ยาพาราเซตามอลนะคะ เป็นยาที่มีผลข้างเคียงน้อยและใช้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะคะ ก็อาจจะเกิดผลเสียตามมาได้ค่ะ ผลเสียนะคะก็อาจจะมีตั้งแต่ความรุนแรงน้อยนะคะ ไปจนถึงความรุนแรงมากค่ะ อาการที่รุนแรงน้อยนะคะ เช่นคลื่นไส้อาเจียนนะคะ อ่อนเพลีย หรือว่าถ้าเรายังคงใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดตัวเหลืองตาเหลืองจากภาวะตับอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนะนำให้ใช้ยาพาราเซตามอลติดต่อกันไม่เกิน ห้า วันค่ะ และในผู้ป่วยนะคะที่มีโรคประจำตัวหรือว่าโรคร่วมอื่นๆอยู่ด้วยนะคะ ควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนใช้ยาค่ะ เนื่องจากว่ายาที่ผู้ป่วยใช้อยู่นะคะ อาจจะทำให้เกิดพิษจากพาราเซตามอลเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ เช่นยาในกลุ่มยาต้านชักนะคะ คาร์บามาซิปีน เฟเนตอยนะคะ หรือยารักษาวัณโรคไรแฟมปิซินค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวยาพาราเซตามอลเองนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดฤทธิ์ของตัวยาอื่นๆนะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ เช่น ยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดวาฟารินค่ะค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยใช้ยาร่วมกันหลายขนาดนะคะ ควรที่จะตรวจสอบนะคะ ชื่อสามัญทางยาก่อนใช้ยาทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันการใช้ยาซ้ำซ้อนค่ะ สุดท้ายนะคะ ในการใช้ยาพาราเซตามอลแต่ละครั้งนะคะ ควรที่จะใช้ยาตามขนาดที่แนะนำนะคะ ใช้เมื่อมีอาการและไม่ใช้ติดต่อกันนานจนเกินไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าผู้ป่วยมีข้อสงสัย หรือมีปัญหาในการใช้ยานะคะ ควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนทุกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ เภสัชกรพงษ์พันธ์ชยภักดิ์กลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลตำรวจ จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่อง Pulse Oximeter หรือเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วมือนะครับ เครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วมือหรือ Pulse Oximeter จะใช้ในการตรวจติดตามระดับความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดครับ และสามารถที่จะวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยครับ โดยค่าที่จะแสดงจากเครื่อง Oximeter นะครับ ผมจะแสดงทั้งหมด สอง ค่า ค่าแรกคือค่าระดับอัตราการเต้นของหัวใจครับ และค่าที่ สอง จะเป็นค่าความอิ่มตัวของระดับออกซิเจนในเลือดครับผม โดยทั่วไปนะครับ ค่าความอิ่มตัวของระดับออกซิเจนในเลือดของคนปกติ ควรอยู่ที่ เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และอัตราการเต้นของหัวใจในคนปกติ ควรเต้นอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีครับ หากมีค่าผิดปกติไปจากนี้ อาจจะต้องติดต่อแพทย์และทีมอีกทีหนึ่งครับ วิธีการใช้งานเครื่อง Pulse Oximeter อันดับแรกให้บรรจุถ่านให้เรียบร้อย ลำดับถัดมา ล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง ในกรณีที่ทาสีเล็บนิ้วมือ จะต้องล้างทำความสะอาดสีเล็บให้ออกหมดก่อน ถึงจะใช้งานเครื่องได้ครับ ลำดับถัดไป หนีบเครื่องบริเวณนิ้วมือ นิ้วที่ใช้ในการวัดจะแนะนำเป็นนิ้วชี้หรือนิ้วกลางครับ ดิบเครื่องดันเครื่องเข้าไปจนสุด หลังจากนั้นตั้งนิ้วมือไว้ให้นิ่ง ทิ้งไว้อย่างน้อย สามสิบ วินาทีจึงอ่านค่าที่ได้ครับ โดยค่าด้านบนจะแสดงถึงอัตราการเต้นของหัวใจ และค่าด้านล่างจะแสดงถึงค่าความอิ่มตัวของระดับออกซิเจนในเลือดครับ และนอกจากนี้เครื่อง Pulse Oximeter ยังใช้ในการตรวจหาภาวะพร่องออกซิเจน จากการออกกำลังกายหรือออกแรงได้ครับ โดยวิธีการตรวจภาวะนี้ ให้วัดออกซิเจนก่อน ที่จะออกแรง โดยอาจจะเป็นการปั่นจักรยานอากาศ เป็นเวลา สาม นาที และอ่านค่าที่ได้หลังจากการปั่นจักรยานอากาศอีกทีหนึ่งครับ โดยจะอ่านค่าก่อนปั่นจักรยานอากาศ สาม นาที และหลังจากปั่นจักรยานอากาศ สาม นาทีครับ หากค่าออกซิเจนในเลือดลดลงต่ำมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ให้รีบติดต่อแพทย์ หรือทีมเยี่ยมบ้านครับผม
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พวกเราบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมสร้างความปลอดภัยให้ตัวเองและคนรอบข้างด้วยการสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ และเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนกับทางด้านของโรงพยาบาลตำรวจไว้ในตอนต้นแล้วนะครับในเรื่องของการเป็นผู้ป่วยในนะฮะแล้วก็รับกล่อง Safe Box ไปนะครับก็อย่าลืมปฏิบัติตามหน้าคำแนะนำนะฮะกับทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องของการใช้กล่อง Safe Box นะฮะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองด้วยแล้วก็เป็นการลดภาระในเรื่องของการเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลเมื่อคุณเป็นผู้ป่วยในรูปแบบของสีเขียวนะครับก็สามารถทำ home isolation ได้ที่บ้านด้วยนั่นเองนะครับในเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องราวดีๆครับโดยผู้กำกับการหนองปรือครับก็ได้มีการห่วงใยครับมอบหลังคาให้กับเด็กชายสรยุทธ์นะฮะเนื่องจากว่าหลังคาบ้านเนี่ยมีอาการรั่วซึมนะฮะจากฝนตกครับแล้วก็มีการมอบเงินให้จำนวนหนึ่งด้วยโดยผู้กำกับบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยวัคซีนยังมอบให้ไม่ได้ก็ขอมอบเป็นเงินจำนวนนี้เพื่อที่จะรักษาตัวเองแล้วก็มีแรงสู้กับโควิด สิบเก้า ต่อไปด้วยครับ
โหแต่ผมร้อนว่ะ ส่งห้องผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรหนองปลือ
ค่ะ
ได้ฝากนอกจากสิ่งกระเบื้องเอามา ปลูกบ้านพักแล้วก็
ค่ะค่ะ
ตังเล็กน้อยสิ่งนิดน้ำใจนะครับเพื่อบรรเทา นึกซะว่าให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสถานีตำรวจภูธรหนองปลือเป็นวัคซีนวัคซีนหนึ่งช่วย บำบัดทุกข์บำสุขให้แก่ประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะท่าน
ครับผม
ค่ะขอขอบคุณน้องปลือแล้วก็ท่านผู้กำกับทุกๆทุกท่านเลยนะคะที่ให้ความช่วยเหลือ เด็กๆสองคนนี้ที่เป็นผู้ปกครองที่ย่าเป็นคนดู เป็นกระเบื้องปูพื้นเป็นกระเบื้องท่านให้มามุงหลังคา แม่ลำบากใจเรื่องที่ว่า ลูกสาว เขาชอบด่าทอแม่เวลาเขากินเหล้ากินอะไรมาเขาลำบากใจ
เป็นลูกสาวแท้ๆเลยไหมครับ
ลูกสาวแท้ๆค่ะ
เขาทำร้ายด้วยเปล่า
ก็คือว่า ทำร้ายเวลานี้ก็จะทุบตีแม่ตลอด
แล้วเขาเห็นเห็นเห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องบริจาคนี่เขาเขาพูดว่าไงบ้างอ่ะ
แม่ลำบากใจมากเลย อ๋อเรื่องเงินบริจาคแม่ไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรด้วยเลยค่ะ
อืมแต่เขาหาว่าแม่โกงไงครับ
ลูกชายเขาบอกว่าแม่เนี่ย
อืม
เอาเงินเขาอะไรเขาแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยพบบัญชีของเขาทั้งนั้นแม่ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้
อืม
แล้วแต่ท่าน รองนายกท่านมีซองมามอบให้แล้วก็ท่านของสภากาชาดเขามามอบให้
อืม
ก็บอกว่าไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำให้เด็กๆกินนะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะก็มีแค่นั้นแล้วก็ประชาชนเขาให้
อืม
เด็กๆมาคนละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ค่ะ
แล้วพูดสุดส่วน
ก็
แล้วหลังจากนี้ยังไง
ใหญ่ที่เลขบัญชีอ่ะเลขบัญชีเราไม่ได้ให้ใครเลยเลยป่ะ
ไม่ค่ะ
อืม
แม่แม่ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
อืม
ส่วนส่วนเบอร์โทรศัพท์นี่จะเป็นของ
อืม อืม
คุณนักข่าวที่ชื่อว่าคุณเบ็ตตี้
อืม อืม
ใส่
ให้ดำเนินการครับต่อไปเนี่ยหลังจากเนี้ย
ค่ะ
ตอนนี้ไงครับแม่ เรื่องในการบริจาคที่แม่บอกว่าไม่อยากจะรับแล้วครับแม่ลองพูดหน่อย
อ๋อ อ๋อไม่มีค่ะแม่บอกอยากจะปิด การรับบริจาคสิ่งของข้าวของอะไรแล้ว
ทุกอย่างเลยใช่ป่ะ
ไม่อยากรับเลย
ค่ะ
ไม่อยากรับอ๋อแล้วตัดปัญหาว่างั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะคือแม่ไม่อยากรับแม่กลัวว่าเดี๋ยวจะมี
อืม
เขาจะมาทะเลาะเบาะแวงมา
อืม
อะไรกับแม่คือ หาว่าแม่งุบงิบเขาของแม่ไม่มีเลยแม่ว่าอยากได้อะไรก็เอาไปกิน
อืม อ๋อ อืมโอเค
แม่กินคนเดียวไม่หมดหรอกตัวแม่เองหากินยังไงก็ได้
อืม อืมโอเคก็
เพราะแม่มีอาชีพมีการงานที่ทำได้ท่าน
อืมอืม
แม่ก็ชี้แจง
อยากอยากขอบคุณคนใจดีที่มามอบให้ยังไงบ้างครับ
อยากขอบคุณมากๆเลยค่ะขอขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานทุกๆสื่อพี่น้องประชาชนชาวพัทยาชาวจังหวัดชลบุรีและก็ ทั่วประเทศที่คอมเมนต์มาให้น้องในสิ่งดีๆ แล้วก็ท่านรองนายกสปท่านรองนายกเมืองพัทยาแล้วก็หน่วยงานสภากาชาดของอำเภอบางละมุง และก็ท่านปลัดอำเภอบางละมุงและก็ท่าน เอ่อ
ผู้กำกับหนองปรือ
ผู้กำกับหนองปรือที่เพิ่นได้จะมามอบกระเบื้องให้กับ บ้านของเราที่มันผุมันพังแต่แม่ไม่อยากรับแต่ด้วยความกรุณาของท่านท่านให้แล้วเราไม่ได้ไปขอว่าให้ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านมาให้ด้วย การจิตใจจริง แม่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกับท่านก็ต้องยอมรับที่ท่านให้
ก็คือต่อไปนี้ก็คือจะไม่รับบริจาคแล้ว
ค่ะแม่ปิดรับบริจาคแล้วค่ะ
อืมโอเคครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับไปยังทางด้านของพันตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องครับผู้กำกับการสภ.หนองปรือจังหวัดชลบุรีนะครับที่ได้มีการมอบสิ่งของช่วยเหลือนะฮะให้กับเด็กชายสรยุทธ์นะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะฮะเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะระบาดมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือว่ามาทางน้ำก็ดีนะครับท่านเองก็บอกว่าไม่มีวัคซีนดีๆให้ครับก็ขอมอบเงินแล้วก็รวมไปถึงการซ่อมหลังคาให้กับเด็กชายสรยุทธ์คนนี้ด้วยนั่นเองนะฮะก็เป็นภาพดีๆที่ส่งต่อมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวไปกันที่ศูนย์พักคอยโควิดครับอำเภอตะพานหินโอ้โหต้องบอกว่าคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดติดตามเรื่องราวของเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเอาเทคโนโลยีแบบที่เป็นรถคันเล็กๆรถบังคับวิทยุนี่แหละนะฮะเป็นรถบังคับวิทยุเล็กๆง่ายๆครับโดยการที่ใช้แบกในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าข้าวกล่องนะครับเข้าไปส่งให้กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เออและต้องบอกว่าในตอนนี้นะฮะเป็นการลดในเรื่องของ ภาระนะฮะชุด พี พี อี ก็ดีหรือว่าความเสี่ยงจากทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่คอยช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อที่ทางด้านของอำเภอตะพานหินด้วยรถบังคับตัวนี้จะเป็นอย่างไรและมีวิธีการใช้งานยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
เอาเร็วหน่อยเร็วหน่อย ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยว ที่อยู่ณจุดพักคอยของโรงเรียนวัดคลองทองหลางขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ ได้จัดเตรียมอาหารในช่วงของมื้อเย็นไว้ให้กับท่านแล้วนะครับผมจะได้ประชาสัมพันธ์นะครับตามห้องนะครับตามเบอร์นะครับลำดับแรกเลยนะครับ ห้องหมายเลขห้าขอเรียนเชิญท่านมารับอาหารได้เลยนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้กับท่านแล้ว
ก็นะครับในส่วนแนวคิดที่เราจัดรถบังคับเข้ามานะครับก็เพื่อเป็นการ save เจ้าหน้าที่นะครับเพื่อ ให้เวลาเจ้าหน้าที่มาอยู่เข้าเวรเนี่ยเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงมานะครับในส่วนจุดพักคอยเนี่ยเรามีทั้งผู้ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วก็มีผลบวกเป็น rapid เข้ามาเพื่อทำการรอรับในการรักษาตัวจากโรงพยาบาล นะครับ ที่ชัดเจนเลยก็คือหนึ่งนะครับเรา save ชุด พี พี อี นะครับแล้วก็ save ตัวเจ้าหน้าที่ที่จะต้อง เข้าไปมีความเสี่ยงหรือว่าเข้าไปปะปนนะครับในการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ก็ยังไม่ไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะครับแต่ก็ แบกรับน้ำหนักส่งเที่ยวหนึ่งก็ได้ประมาณเกือบสามสิบกิโลนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเห็นเล็กๆแบบนี้นะฮะรถบังคับวิทยุเป็นแบบกระบะเนี่ยสามารถบรรทุกในเรื่องของสิ่งของอำนวยความสะดวกได้มากกว่าถึงสามสิบกิโลกรัมเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นแนวความคิดดีๆจากศูนย์พักคอยโควิดอำเภอตะพานหินนั่นเองนะฮะเป็นการลดช่องว่างระหว่างการพบปะจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ยังประหยัดในเรื่องของอ่าในเรื่องของรถชุด พี พี อี นะฮะแล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของการมอบสิ่งของช่วยเหลือเนี่ยเช่นเดียวนะฮะตำรวจคอมมานโดก็มีอีกหนึ่งโครงการดีๆครับเรียกว่ากล่องต้องรอดซึ่งต้องบอกเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สายตรวจคอมมานโดครับเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ตอนนี้มีการทำ home isolation อยู่ที่บ้านด้วยนะฮะเดี๋ยวภาพโครงการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ หนึ่งในโครงการของสายตรวจคอมมานโดครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนที่พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า Home Isolation เนี่ยเขานำกล่องต้องรอดไปแจกครับของตำรวจสายตรวจคอมมานโดนี่แหละโอ้โหบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความดีใจครับทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเลยทีเดียวครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆครับที่ชื่อว่ากล่องต้องรอดจากสายตรวจคอมมานโดนั่นเองครับ เรื่องราวดีๆครับจิตอาสายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าไปกันที่สภ.พุทธไทยสงฆ์ครับก็ได้มีการร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีแต่ไม่ได้ทำบุญเพื่อที่จะเอาไปสร้างวัตถุมงคลหรือว่าสร้างวัดเพิ่มเติมนะครับแต่เป็นการทอดพระป่าสามัคคีเพื่อเป็นการระดมทุนครับซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ครับมอบให้กับโรงพยาบาลนะฮะพุทธไทยสงฆ์แล้วก็รวมไปถึงนะฮะโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลทั้งหกแห่งใกล้ๆพื้นที่ในช่วงของภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้เลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ
สภ.พุทธสงฆ์นะครับ มี คิว อาร์ code อยู่ข้างๆกล่องด้วยนะครับบัตรประชาชนหายแจ้งบัตรประชาชนหายผ่าน คิว อาร์ code ที่อยู่ข้างกล่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้แจ้งได้เลยนะครับ ได้ประสานนะครับขอบคุณ โรงพักพุทธไทยสงฆ์นะครับโดยท่านพันตำรวจเอก สมยศฟื้นใจเอกนะครับพร้อมด้วยคณะครับ นอกจากนี้นะครับ ได้รับขอบคุณจากท่านพลโทสมเกียรติสิริฟ้ากัน รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงฆ์ฝ่ายป้องกันปราบปรามพันตำรวจโทพิทรและโทประตูส่วนรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงฝ่ายสืบสวน พันตำรวจโทประจวบสุดาเดชสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงพันตำรวจโทณัฐพลดวงนภาสารวัตรสืบสวนจากสภ.พุทไธสงพันตำรวจโทวุฒิพงษ์ปานราชสารวัตรกำกับการสภ.พุทไธสง ร้อยเอกชัยพรทองโชตินะครับสารวัตรการสภ.พุทไธสง และเจ้าที่ตำรวจสภ.ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับนำ เชิญนะครับคนละหนึ่งกล่องนะครับเจลแอลกอฮอล์จากสภ.พุทไธสงนะครับแจกฟรี นะครับ สามารถเติมได้ทั้งศูนย์และทั้งใน หากบัตรประชาชนหายสามารถผ่าน คิว อาร์ code แจ้งได้เลยนะครับ
วันอย่างหนักที่เราจะต้อง
โดยท่านก็ โรงเรียนบัวหลวงไม่ต้องปีกันข้างหลังและ เจมมือท่านผอท่านหัวหน้าทรงเกียรติในการที่สงบนะครับเพื่อเป็นบุญของท่านประธาน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มินะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควะโตวิสุงวิสุง มะยาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
สระนังคานังคาสามิ
ตติยัมปิพุทธังปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เทียมมิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานา กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปทา สีเลนะนิ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิปฏิภา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ตอนนี้เนี่ยการทอดพระป่าสามัคคีนะครับไม่เพียงแค่จะเอาไปช่วยเหลือวัดนะฮะหรือว่าสร้างวัตถุมงคลเท่านั้นนะครับแต่ว่าในช่วงนี้ภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับก็ต้องช่วยเหลือกันและกันนะฮะอย่างการซื้ออุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะครับแล้วก็เป็นการส่งมอบในเรื่องของ กล่องยังชีพต่างๆนะฮะไปยังพื้นที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลทั้งหกแห่งของทางด้านโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องขอขอบคุณไปยังทางด้านของโรงพยาบาลพุทธไทยสงฆ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนในช่วงหน้าแน่นอนครับช่วงนี้ต้องบอกว่า นอกเหนือจากเวลาราชการนะฮะก็อยากจะมีอาชีพทำอะไรเพิ่มเติมนะครับเราจะไปส่งเสริมความพอเพียงกันนะครับในช่วงหน้ากับช่วงอาชีพพารวยสักครู่เดียวครับ ในช่วงอาชีพพารวยในช่วงนี้ครับเราพาไปล่องใต้กันอีกแล้วครับจังหวัดชุมพรไม่ใกล้ไม่ไกลจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านของพันตำรวจเอกสุภเกียรติเทิดตระกูลครับผู้กำกับการสภ.ปะทิวเนี่ยท่านเองก็บอกว่าอยากจะให้ลูกน้องเนี่ยได้มีการนอกเหนือจากเวลาราชการนะฮะเข้ามาตามแนวพระราชดำรินะครับปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีรายได้เสริมนะฮะแต่ว่าไม่ใช่มีรายได้เสริมเท่านั้นนะครับยังสามารถเอาไปกินในครัวเรือนได้อีกด้วยนะครับ ไปกันที่สภ.ปะทิวนะครับพันตำรวจเอกสุภเกียรติเทิดตระกูลครับผู้กำกับการสภ.ปะทิวจังหวัดชุมพรท่านเองก็ได้มีโครงการครับปลูกผักสนองพระราชดำริครับโดยมีการเลี้ยงเป็ดพันไข่เลี้ยงไก่พันไข่ครับแล้วก็เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงผึ้งรวงเป็นการส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจและก็ครอบครัวประกอบอาชีพเสริมเป็นการพัฒนาทรัพยากรครับแล้วก็การใช้ที่ดินในพื้นที่ของสถานีตำรวจเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับในทางด้านของสวัสดิการและส่งเสริมอาชีพให้กับแก่ข้าราชการตำรวจและก็ครอบครัวนะฮะและที่สำคัญครับแน่นอนสามารถสร้างรายได้และก็ลดค่าใช้จ่ายยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นให้กำลังพลเนี่ยรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ ก็นอกเหนือจากการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ชุมชนแล้วนะครับสภ.ปะทิวนะฮะที่จังหวัดชุมพรเนี่ยท่านเองก็บอกว่าอยากจะให้ข้าราชการนะฮะในสังกัดเนี่ยได้ลองนะครับใช้วิถีของพระราชดำริในแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ยังใช้ในครัวเรือนได้แล้วก็ใช้ในสภ.นี่แหละในแค่ในการทำอาหารกินกันเองในการลดค่าใช้จ่ายนั่นเองสภ.ไหนอยากเห็นวิธีแบบนี้แล้วอยากจะเอาลองเอาไปทำตามนะครับก็ลองหาพื้นที่แปลงเล็กๆดูนะฮะปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงไข่เลี้ยงไก่นะฮะให้เป็นการแบบว่าบูรณาการร่วมกันแบบทั้งองค์กรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่จัดร่วมกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่มีขึ้นมาในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะกับรายการตะลอน Cop's ในวันนี้ครับและเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะฮะในสัปดาห์หน้าครับเช่นเคยครับทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเรื่องราวดีๆครับในแวดวงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจิตอาสาครับรวมไปถึงอาชีพพารวยจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนั้นอย่าลืมครับกดสั่นกระดิ่งตรงนี้นะเห็นกระดิ่งแล้วกดไว้เลยนะครับติดตามพวกเราเอาไว้จะได้ไม่พลาดโครงการดีๆจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับและวันนี้ผมและทีมงานทุกคนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ